สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา มาดูนกกระจาบทองค่ะ สร้างรัง จริงๆช่วงที่นั่งรอถ่ายนี้ ฝนตก ลม ค่อนข้างแรงค่ะ จริงๆเอารถมาหลบฝนค่ะ อยู่ระหว่างไปถ่ายนก ก็เจอทั้งลมทั้งฝน ก็เลยมาหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ใหญ่ ก็โชคดี ที่ตั้งขาตั้งไว้ ในรถก็ มองซ้ายมองขวาก็มาเจอไอ้นกกระจาบสร้างรังพอดีค่ะ เนี่ยค่ะ น่ารักมากเลย ช่วงที่ระหว่างสร้างเนี้ยก็มีทั้งตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียก็ช่วยๆกันนะคะ ก็ ภาพอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่วงที่ถ่ายนี้ลมค่อนข้างแรงค่ะ น้องก็ บินเข้าบินออกแล้วก็โอ้โหขยันน่ารักมาก แต่ก็ ช่วงที่ได้รูปช็อตนี้ก็ฝน หยุดตกพอดี ก็ได้บรรยากาศฟ้าเปิดนิดนึง แล้วก็ก็จะเห็นเม็ดน้ำเห็นสายฝนอยู่ตามใบไม้นะคะ ก็ ช่วงที่ฝนตกเขาก็ยังสร้างอยู่นะคะ แต่โชคดีช่วงที่ไม่ไม่แรงมาก แต่ลมค่อนข้างแรงค่ะ ลมนี่โหแรงมากเลย นี่ค่ะดูน้องเขาสวยนะคะ สีสดเลยค่ะ จังหวะดีฟ้าหลังฝน ไปเจอแสงเปิดให้หน่อยก็ ดีค่ะ จะได้รู้ วิธีการสร้างรังของเขา น่ารักมากเลยค่ะ ความพยายามสูงดีเนาะ ดูดิคาบกิ่งโน้นมาผัดเปลี่ยนกันโหขยันดีจัง ก็เสียดายเนาะ อยากเห็นรูปทรงที่เขาสร้างให้เสร็จนะ แต่คง รอไม่ไหว <laughs> ถ้าเขารอไหวก็คงคงจะต้องมีเวลามาเฝ้าอีกวันสองวันแน่เลย ก็วันนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนกสร้างรังมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาชม ก็เดี๋ยวจะรวบรวมรูป ดูวิธีการสร้างของ นกไปก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาชม เดี๋ยวถ้ามี โอกาสได้ไปเจอนก อะไรก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมอีกนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามา เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ มาลุ้นกันค่ะว่า เดี๋ยวหลังจากฝนตกว่าจะจะได้ไปเจอนกอะไรบ้าง ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ